จะชวนเพื่อนไปเที่ยวหรือจะชวนแฟนไปเดท จะถามยังไงดีมาฟังกันครับ วันเสาร์นี้คุณว่างไหมนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Are you free this Saturday? Are you free this Saturday? Are you free this Saturday? วันเสาร์นี้คุณว่างหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราจะถามว่าพรุ่งนี้คุณว่างหรือเปล่านะครับ เราก็จะเปลี่ยน Saturday เป็น tomorrow นะครับ ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Are you free tomorrow? Are you free tomorrow นะครับ Are you free tomorrow? พรุ่งนี้คุณว่างหรือเปล่านะครับ หรือเราอาจจะถามว่าคืนนี้คุณว่างหรือเปล่านะครับ เราก็จะถามว่า Are you free tonight? Are you free tonight นะครับ Are you free tonight? คืนนี้คุณว่างหรือเปล่านะครับ จะชวนไปกินข้าว ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดใจเม้นแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ